จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอ
รำนี่มันไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปนะโต๊ะแต่ละโต๊ะก็มีแขกเขาจองเกือบเต็มแล้วไม่ใช่ว่าคิดอยากจะนั่งตรงไหนก็จะได้นั่งนะ
สำหรับคุณอำพล อยากนั่งโต๊ะไหนเชิญนั่งได้เลยครับ
หืมผม
สวัสดีครับคุณอำพลผมชื่อพาทีนะครับ
ครับ
เป็นคนบริหารดูแลร้านนี้ให้ท่านจรินคุณพ่อของคุณ ยินดีที่ได้พบคุณอำพลนะครับ
<laughs> ไม่อยากรู้นะครับว่าท่านจริน ทำธุรกิจร้านอาหารด้วย นึกว่าท่านจะเล่นการเมืองกับธุรกิจอื่นที่มัน <laughs> ไม่น่าจะสว่างขนาดนี้
คุณอำพลเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกคงไม่ทราบว่าท่านจรินมีธุรกิจหลายอย่าง แล้วร้านอาหารนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของท่านนะครับ
อืม
งั้นแบบนี้ก็แปลว่าเราไม่ต้องจองแล้วก็มีโต๊ะนั่งได้ใช่ไหมคะคุณอำพล
เดี๋ยวผมให้เด็กจัดโต๊ะให้นะครับ
เอ่อแต่รำว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ คือคนอื่นจองมาแต่ว่าเราไม่ได้จองมาค่ะรำกลัวว่าเดี๋ยวทางร้านอาหารเนี่ยจะโดนลูกค้าท่านอื่นว่าเอานะคะ เราไปทานร้านอื่นกันไหมคะ
โอเคได้ครับแล้วแต่คุณลำนำเลย งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่พิง
งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งคุณอำพลนะครับ
ไปก่อนนะคะคุณอาคุณพิง
เชิญครับคุณลำนำ
เชิญครับ
ค่ะ
เอ่อ คุณพาทีไม่ต้องไปส่งผมหรอกครับ ตอนมาผมมาเองได้ตอนกลับผมกลับเองได้ครับ
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องดูแลลูกค้าอยู่แล้วครับ
เอ่อจะว่าไปผมก็ ยังไม่ใช่ลูกค้านะผมยังไม่ได้ทานอะไรเลย <laughs> กลับไปดูลูกค้าในร้านเถอะครับ
ไม่เป็นไรครับถึงคุณอำพลไม่ใช่ลูกค้าแต่คุณอำพลก็เป็นลูกของท่านจรินเจ้านายของผม ผมก็ต้องดูแลคุณอำพลอยู่ดีครับ
คุณอยากดูแลผมหรือว่าคุณอยากรู้ว่าผู้หญิงที่มากับผมเป็นใครเป็นอะไรกับผมหรือเปล่าเพื่อที่จะ รายงานท่านจรินใช่ไหมครับ
ผมไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครหรอกครับ
ดีครับ เพราะว่าถ้าคุณแค่เห็นหน้าผมแล้วก็รู้ว่าผมเป็นใครเนี่ยทั้งๆที่ผมไม่เคยประกาศบอกว่าผมเป็นลูกใครก็แสดงว่า คุณต้องรู้จักทั้งหน้าแล้วก็นิสัยของผมประมาณหนึ่ง ดังนั้นที่ผมไม่ให้คุณไปส่งที่ลานจอดรถทั้งที่มันใกล้แค่นิดเดียวเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ต้องการให้ใครที่เกี่ยวข้องกับท่านจรินมายุ่งกับชีวิตผม เหมือนกับที่ผมไม่ต้องการให้ท่านจรินยุ่งกับชีวิตผมไงครับ
ผมทราบครับ
ดีครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับท่าน ผมเจอคุณอำพลมาที่ร้านอาหารครับ มากับผู้หญิงครับท่าน
คุณอำพลโอเคไหมคะ
หืมโอเคครับไม่มีอะไรนี่ครับ
เอ่อขอโทษนะคะ คุณอำพลเนี่ย ไม่ค่อยถูกกับท่านจรินหรอคะ
คือ <laughs> ทัศนคติของผมกับท่านจรินไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ครับ ถึงขั้นที่ท่านจรินจะตัดผมออกจากกองมรดกเลยนะ แต่ท่านก็ทำไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะผมเป็นลูกชายคนเดียวของท่านจรินไงครับ ท่านเลยทำอะไรผมไม่ได้ ทุกวันนี้ผมเลยไม่ต้องทำงานก็มีใช้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว ตกลงคุณลำนำจะไป ทานอะไรดีครับ
ลำอะไรก็ได้ค่ะคราวนี้เนี่ยลำตามใจคุณอำพลเลยค่ะคุณอำพลอยากทานอะไรก็ได้เลยค่ะ
โอเคอืม ป่ะ
เออแต่ว่า ลำขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อืมได้ครับ
หลังจากที่ทานเสร็จแล้วเนี่ยลำขอไปดูหนังต่อกับคุณอำพลได้ไหมคะ ถือว่าเป็นการฉลองที่ลำเรียนจบนะคะ
<laughs> ได้สิครับยังไงวันนี้ผมให้คุณลำนำทั้งวันอยู่แล้ว เอ๊ะแต่ คุณลือก็จะไม่ดุเอาใช่ไหมครับ
คุณอาเหรอคะ
ใช่
คุณอาจะดุลำทำไมล่ะคะ ก็ในเมื่อคุณอำพลนะขออนุญาตแม่ของลำแล้วแบบนี้ลำจะกลับกี่โมงก็ได้ค่ะ
อ่า โอเค
โถ่เว้ย
คิดงานไม่ออกเหรอคะ
อ่า สงสัยจะกดดันนะครับกลัวเสนอรายการไม่ผ่าน
คุณต้องใจเย็นๆนะคะยังพอมีเวลาค่ะไม่ต้องคิดมากเนาะ อ๋อแล้วนี่ รำยังไม่กลับอีกเหรอคะ
อ่าผมไม่รู้ไม่ได้สนใจครับ ก็ตั้งแต่กลับมาผมก็นั่งคิดแต่รายการเนี่ย
ให้พิงโทรถามไหมคะว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
อ๋อไม่ต้องหรอกปิงรำเขาโตแล้ว เขาอยากทำอะไรก็ทำเถอะ ไม่ต้องโทรถามให้เสียเวลาหรอก ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วไม่รู้ว่าคุณนุ่มทำอาหารมื้อเย็นเสร็จหรือยังเนาะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่า
ฮัลโหล
ฉันจะมาถามว่าคุณอาเป็นยังไงบ้าง มีอาการหงุดหงิดหรือเปล่าที่ฉันไม่ได้กลับบ้าน
เราจะกลับหรือยังล่ะ
ฉันยังกลับตอนนี้ไม่ได้อะเพราะว่าฉันจะต้องไปดูหนังกับคุณอำพลต่อ จริงๆแล้วเนี่ยว่าจะดูรอบที่เร็วกว่านี้นะ แต่ว่า ตั๋วมันเต็มอะก็เลยต้องดูรอบค่ำอาจจะต้องกลับบ้านดึกหน่อย อืมยังไงฉันก็ฝากเธอบอกคุณอาหน่อยนะ อ๋อแต่ว่าเธออยู่บ้านอยู่แล้วนี่ คุณอาเนี่ย เขาไม่สนใจฉันหรอก เขาก็ต้องสนใจภรรยา มากกว่าเด็กในบ้านอย่างฉันอยู่แล้ว ฉันโทรมาบอกแค่นี้แหละ แค่นี้นะ
คุณนุ่มครับ คุณนุ่มโทรถามรำหน่อยสิว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน อำพลพาไปไหนบ้าง นี่อย่าเห็นว่าอำพลมีพ่อเป็นรัฐมนตรีแล้วจะไว้ใจให้พาไปไหนตอนไหนได้นะ ยิ่งเป็นลูกรัฐมนตรีนี่มันยิ่งไม่แคร์ใครนะ มันคิดจะทำอะไรกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ ยังไงคุณนุ่มโทรบอกรำหน่อยแล้วก็บอกให้กลับบ้านเลยดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวนุ่มโทรบอกให้ค่ะ
นี่ถ้าเอาให้ดีนะ ผมว่าห้ามรำยุ่งกับอำพลเลยดีกว่า ที่ผมเป็นผู้ชายนะผมดูออกว่าอำพลน่ะไม่จริงใจกับรำแน่นอน
เป็นไงบ้างครับคุณลำนำหนังสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะ
หึ ช่วงท้ายไม่ดีเหรอครับ
อ๋อดีค่ะดี แต่ว่าที่ลำไม่อินช่วงท้ายเนี่ยก็เพราะว่า <laughs> ลำหิวนะคะ
อ่า งั้นเราไป ทานกันไหมครับ แต่ คุณลำทานดึกนี่คุณลำไม่กลัวอ้วนเหรอครับ
รูปร่างอย่างลำเนี่ยมีแต่คนบอกว่าให้ลำอ้วนขึ้นกว่านี้อีกค่ะ งั้น เราไปทานสตรีทฟู้ดกันไหมคะ ลำรู้จักร้านแถวนี้ด้วยค่ะ
โอเค อืมแต่ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราไปทานเนี่ยคุณลำก็จะกลับบ้านดึกมากเลยนะครับ
อืม
คุณลำไม่กลัวคนที่บ้านว่าเอาเหรอครับ
อ๋อ <laughs> ลำไลน์บอกแม่แล้วค่ะแม่โอเคค่ะแม่บอกว่าไม่เป็นไร งั้นเราไปทานกันนะคะ
โอเค ได้ครับ
เธอคิดว่าฉันแคร์เธอมากยังไงล่ะ
คุณลือ คุณลือคุณทำอะไรอ่ะ
และพิงคิดว่าผมทำอะไร
นี่คุณลือ ไม่ ออกไป นี่คุณลือออกไป ออกไปอย่ามาทำแบบนี้กับพิงนะ
ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไร ผมก็แค่ทำอย่างที่ผัวเขาทำกับเมียเนี่ยแหละ
อย่ามาพูดจาหยาบคายกับพิง ที่พิงพูดเนี่ย เพราะว่าคุณไม่ปกติไง มัน เหมือนว่าคุณไปหงุดหงิดที่อื่นมาแล้วก็มาลงกับพิงอ่ะ
คุณคิดมากไปหรือเปล่า ผมไม่ได้หงุดหงิดอะไรเลยนี่ผมมาหาคุณดีๆก็จะมากอดคุณแล้วคุณก็โวยวายผม คุณนั่นแหละทำให้ผมหงุดหงิด
กลายเป็นพิงเป็นคนผิดเหรอคะ เหรอคะ
ถ้าคุณไม่อยากยุ่งกับผมผมไม่ยุ่งกับคุณก็ได้ ผมไปดูทีวีก่อน คุณก็นอนคนเดียวแล้วกัน
เป็นยังไงบ้างคะคุณอำพลทานสตรีทฟู้ดพอได้ไหมคะ
อร่อยมากครับ
อุ้ย ไหวใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยกินอิ่มจนแบบกางเกงแน่นไปหมดแล้วเนี่ย
พูดถึงเนี่ยบรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยดีเหมือนกันนะคะเออเพื่อนของเราเคยบอกว่าพวกแถวและดำเนินนะคะถนนน่ะสวยมากเลย เราไม่อยากไปเห็นสักครั้งจัง
ก็ไปสิครับ
คุณอำพลพารำไปได้เหรอคะ
ถ้าคุณลำอยากไปผมพาไปได้เพราะว่า ผมบอกแล้วไงครับว่าวันนี้ผมยกให้คุณลำคนเดียว
จริงเหรอคะ
เชิญครับ
เอ๊ะคุณพลคะลำปลดล็อกไม่ได้อะค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะไหนดูสิ
มันติดนะลำว่า
เออผมว่าก็ ไม่น่าจะติดอะไรนะ
อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำอะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ครับ
คุณอานี่คุณอาใจเย็นๆสิคะถอยไปเลยคุณอา
คือ ผมทำอะไรผิดเหรอครับคุณลือ
ก็เมื่อกี้นายทำอะไรนี่เด็กในบ้านฉันนะ
คุณอาคุณอาใจเย็นสิคะ คือคุณพลเนี่ยเขาแค่ปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยให้ลำเฉยๆไม่ได้มีอะไรคุณอาจะโมโหทำไมคะเนี่ย แล้วนี่คุณอามาเปิดประตูหน้าบ้านให้ลำเองเลยเหรอคะ แล้วแม่ล่ะคะ
เธอก็ดูเวลาหน่อยสิ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ใครจะมานั่งแหกตารอเธอ
ก็คุณอาไงคะ คุณอาที่แหกตาตื่นรอรำอยู่ไงคะ
นี่กลับมาป่านี้เนี่ยยังจะมาเถียงฉันอีกเหรอ
เดี๋ยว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 โทษโทษนะครับ ใจ ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับคุณลือ
นายไม่ต้องมายุ่งเลย มาส่งเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านไปซะ และวันหลังไม่ต้องพากันไปไหนแล้ว
ทำไมล่ะครับ คือผมยอมรับนะครับว่าผมผิดที่ผมพาคุณลำนำมาส่งดึก แต่ผมก็ขออนุญาตแม่คุณลำนำแล้วนี่ครับอย่างเปิดเผย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
นายก็พูดได้สิ นายไม่ได้เสียหายนี่ คนที่เสียหายคือเด็กในบ้านฉัน มีผู้ชายมาส่งดึกดื่นอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านเขาจะคิดยังไง
ผมว่าคนคิดดีมันก็ ยังมีอยู่นะครับ คนเราจะคิดกับคนอื่นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้น เคยทำอะไรมา ถ้าทำดีก็คิดดีแต่ถ้าเคยทำเลวก็มักจะคิดว่าคนอื่นจะทำเลวเหมือนมัน ผมบังคับคนเลวให้คิดดีไม่ได้ แล้วผมจะแคร์คนเลวๆไปทำไมครับ
นี่นายกำลังจะบอกว่าที่ฉันคิดไม่ดีเพราะฉันเป็นคนเลวงั้นเหรอ
ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะ
อุ๊ย คุณอาคุณอาอย่าทะเลาะกันเพราะลำเลยนะคะ
ปล่อยนี่เลย
คุณลือคุณลือคุณลือใจเย็นๆค่ะคุณลืออะไรเนี่ย
เฮ้ยปล่อย
คุณอาใจเย็นๆสิคะ
ปล่อย
คุณลือใจเย็นๆ
นี่อย่าคิดว่าพ่อใหญ่แล้วก็มาเบ่งบ้านใครก็ได้นะ
อาใจเย็นๆสิคะคุณพลคุณพลกลับไปก่อนนะคะโอ้ลอมขอโทษแทนคุณอาด้วยนะคะ
อืม งั้น ผมไปก่อนครับคุณลำนำ เดี๋ยวผมโทรหานะ
ไม่ต้องโทรแล้วก็ไม่ต้องมา วันหลังไม่ต้องพากันไปไหนอีกแล้ว
ทำไมลำนำจะไปไหนกับผมไม่ได้ล่ะครับ คุณลำยังโสดไม่มีใครเป็นเจ้าของ ผมถือว่าผมมีสิทธิ์ที่จะคบคุณลำนะครับ
ก็ฉันเพิ่งบอกว่าไม่ให้รำคบกับนายไง
คุณห้ามผมในฐานะอะไรครับ
คุณลือคะขอร้องพอเถอะค่ะ คุณพล ขอคุณพลกลับบ้านก่อนนะคะ
ผมลาแล้วครับ
เราไม่ต้องกลับมาอีก
แกเข้าบ้านเลยรับ เข้าบ้านเลย
โอ้ยแม่
เดี๋ยว เราคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเลย
คุณลือคะขอร้อง เดี๋ยวนุ่มจัดการเองมันผิดที่กลับมาดึกอะเดี๋ยวนุ่มจัดการเองนะคะ
คุณนุ่มผมต้องคุยให้รู้เรื่องก่อน
พอเถอะค่ะ คุณลือเป็นนายอะอบรมสั่งสอนมันพอสมควรแล้วนะคะให้นุ่มนะคะนุ่มจัดการมันเองคุณลือเสียงดังมากเดี๋ยวคุณเพ็งตื่นขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดเรื่องใหญ่ค่ะ โอ้ย คนเรื่องคนเรื่อง
ห่วงเงาหัวตัวเองไว้เหอะ เงินน่ะ สู้ความสาวของฉันไม่ได้
แกพูดอะไร
ลำกำลังสวดมนต์อยู่อะแม่
อะไรนะ
ก็แม่บอกว่าให้ลำเนี่ยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่ใช่หรอ ลำแค่รู้สึกว่าวันนี้ลำทำตัวไม่ค่อยดีทำให้หลายคนเป็นทุกข์เพราะลำ ลำก็เลยจะไปทบทวนบทสวดมนต์นะแม่ ตั้งใจว่าคืนนี้ จะสวดมนต์ไถ่บาปสักหน่อย
ถ้าแกไม่จบเรื่องนี้นะต่อให้สวดมนต์พันจบ มันก็ไถ่บาปแกไม่ได้หรอกไอ้ลำ
พี่เห็นทุกอย่างแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ฉันเห็นทุกอย่าง
แล้วจะทนอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
อีกไม่นาน
เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
เชิญครับคุณลือ จริงๆที่ผมมาวันนี้เพราะผมอยากพบคุณพิงด้วยนะครับ
คนบอกแล้วค่ะว่าคุณนิกอยากเจอพิงไม่ได้อยากเจอคุณลือ
แหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ พิงไม่บอกคุณลือหรอกค่ะ ว่าคุณนิกไม่ได้สนใจรายการของคุณลือ ที่คุณนิกอยากเจอพิงวันนี้เพราะอยากให้บริษัทของพิงเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของ World ที วี ใช่ไหมคะ เพราะพิงได้ยินมาว่าสินค้าบางตัวเนี่ยเขาก็ถอนสปอนเซอร์ไป เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะถูกไหมคะ
คุณพิงนี่สมกับเป็นผู้บริหารเลยนะครับ <laughs> นี่ขนาดเป็นแค่เรื่องข่าวภายในคุณพิงยังทราบเลย
โอ้โห พิงต้องติดตามทุกข่าวนะคะเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับพิง เรามาพูดกันตรงๆกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าหากว่าบริษัทของพิงเป็นสปอนเซอร์ให้กับ World ที วี พิงจะได้รับข้อเสนออะไรบ้างคะ
ถ้าคุณพิงเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ รายการไหนที่คุณพิงอยากให้มา on air ที่ช่องของเรา คุณพิงสามารถเลือกได้เลยครับโดยไม่ต้องรอให้บอร์ดบริหารตัดสินใจ
งั้นก็แปลว่า รายการของคุณลือก็จะได้ on air ใน World ที วี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็น่าสนใจดีนะคะ แต่ว่า พิงขอเปลี่ยนข้อเสนอนิดนึงได้ไหมคะ
คุณพิงอยากเปลี่ยนอะไรเหรอครับ
ถ้าพิงเป็นสปอนเซอร์ให้กับคุณนิก คุณนิกช่วยรับรายการของคุณลือเอาไว้ แต่ยังไม่ต้องตัดสินใจใดๆ ขอให้รอไปก่อน แล้วอย่าบอกคุณลือนะคะ ว่าพิงเป็นคนสั่ง ได้ไหมคะ
ผมก็นึกว่าคุณพิงอยากให้รายการของคุณลือ on air เร็วๆซะอีกแล้วคุณพิงจะรออะไรเหรอครับ
พิงจะรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง
วันนี้คุณพิงไม่ไปทำงานเหรอคะ
อีกสักพักก็จะไป
นั่นสินะคะ เพราะว่าคนอย่างคุณพิงเนี่ยคงไม่หยุดทำงานหรอก เพราะว่าการทำงานของคุณพิง ทำให้คุณพิงมีคุณค่า
เธอรู้ไหม ว่าต้นไม้ต้นนี้มันชื่อว่าอะไร
รำไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตของรำมีอะไรให้ทำมากกว่าจะมาจำชื่อต้นไม้นะคะ
ต้นไม้ต้นนี้ ชื่อต้นกระเช้าสีดา เป็นกาฝากชนิดหนึ่ง
กาฝาก กาฝาก ต้นไม้ที่เรียกว่ากาฝากหมายถึงว่า มันคือต้นไม้ที่มันเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่แล้วก็ดูดเอาอาหารจากต้นไม้ใหญ่จนกว่ามันจะตายน่ะเหรอคะ อ๋อมีหน้าล่ะ เราถึงเห็นว่าตอนที่มันมาแรกๆเนี่ย มันก็ดูสวยๆแต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย ตอนนี้มันดูทั้งโทรมทั้งเหี่ยว สงสัยว่า มันคงจะใกล้ตายเพราะว่าโดนดูดอาหารไปจนหมด
ใช่ กระเช้าสีดาเป็นต้นไม้พันเล็ก ที่มันดำรงชีวิตด้วยการเกาะแล้วก็ดูดสารอาหารจากต้นไม้ใหญ่ พวกกาฝากพวกเนี้ย มันไม่สามารถมีชีวิตได้ด้วยตัวเอง มันก็เหมือนกับพวกส่วนเกิน ที่คอยเข้ามาเกาะกินนั่นแหละ
ที่คุณพิงพูดอย่างนี้เนี่ยหมายความว่า คุณพิงไม่พอใจเรื่องเมื่อคืนที่คุณอาไปชกกับคุณอำพลเพราะว่าห่วงรำหรือเปล่าคะ อุ้ย รำขอโทษด้วยนะคะคุณพิงโหดูสิ คุณพิงอุตส่าห์ช่วยเรื่องงานคุณอาทุกอย่างอยากทำให้คุณอามีความสุขแต่คุณพิงก็ดันหมดความสำคัญไปเพราะว่าเพราะรำซะงั้นนะคะ
เรื่องที่เธอเรียกร้องความสนใจเนี่ย มันไม่ได้สำคัญสำหรับฉันเลยนะ
หรอคะ งั้น เรื่องที่ลำนอนกับคุณอา คุณพิงก็บอกว่าไม่แคร์ เรื่องที่คุณอาทิ้งให้คุณพิงอยู่ในห้องนอนคนเดียวแล้วก็ลงมาต่อยกับผู้ชายคนอื่นเพราะว่าหึงรำ คุณพิงก็บอกว่าไม่สำคัญ เอาแล้วเรื่องอะไรล่ะคะ ถึงเรียกว่าสำคัญ
เรื่องที่มันสำคัญสำหรับฉันเนี่ย มันไม่ได้สำคัญแค่ฉันคนเดียว มันสำคัญกับคนทั้งบ้าน ฉันจะบอกเธอเป็นคนแรกเลยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันท้อง คุณลือคะคุณลือ คุณลือคะ
พิงมีอะไรเหรอ
นี่มานี่เลย
มีอะไรเหรอพิง
มานั่งนี่ค่ะ พิงมีข่าวดีจะบอกค่ะ
ข่าวดีอะไรครับ พิง
พิงท้องค่ะ
คุณนุ่งผมจะเป็นพ่อแล้ว
พอแล้วค่ะ ค่ะ เบาก็ได้
คุณพิงท้องคุณพิงท้องนะครับ
คุณพิงรู้ได้ไงคะว่าท้องจริงๆ
ฉันไปตรวจกับคุณหมอ นี่ไงผลตรวจ ลองเปิดดูสิ
ลำเอาผลตรวจมา
คุณลือลองดูสิคะ เห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะลำ ว่าผลตรวจของหมอเนี่ย มันคงไม่มั่วหรอก ทีนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะว่าฉันกับคุณลือจะดีใจเก้อ
มามี
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน